ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง เลขธูปรัฐบาลไทย และเลขออมสินของเจ๊ฟองเบียร์ งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก แนวทางเลขธูปงวดนี้ เก้า ศูนย์ ศูนย์ จับวิน เก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ และ ศูนย์หก ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ